สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยค่ะ พี่น้องจ๋าพี่ใจก็จะมาสรุป 5 ลาวของวันที่ 12 กันเนาะ นะคะเพื่อนๆวันที่ 12 นะคะก่อนไปสรุปก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องฟังคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า รับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเนาะโอเคเรามาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับวันที่ 12 นะคะ ผลที่ออกลาวสตาร์96132 นะคะเพื่อนจ๋า 961 61 พี่ใจก็ไม่มีนะคะ 32 นะคะ มา 32 แล้วก็มาตัวเด่นตัวรูดนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะ 61 พี่ใจก็ไม่ได้ลงจริงๆมันต้องเป็นคู่กับ 9 นะคะ โอเคมา 32 แล้วกันในชุดรวมนะคะ มาเด่น 2 เนาะแล้วก็ 3 ด้วยค่ะ 32 มาด้วยกันนะคะ ต่อไปเป็นรอบของสามัคคีค่ะลาวสามัคคีนะคะผลที่ออก 18601 นะคะเพื่อนๆ6 ก็มาในตัวเด่นวิ่งรูดเนาะเข้า 86 นะคะเพื่อนจ๋า86 มีไหม8 มันจะต้องคู่กับ 6 นะ แต่8มานะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัว 6 เด่นนะคะ ส่วน 8 จะเป็นตัวนี้ที่ 3 กับ 6 นะ แต่ว่าพี่ใจไม่ได้เขียนให้ก็ โอเคได้ไปตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ 01 ค่ะเพื่อนๆจ๋า01 มีไหม 01 ก็ไม่มีนะคะ ก็หลุดไปนะคะอันนี้ สำหรับลาว VIP ผลที่ออก 67326 ค่ะเพื่อนๆจ๋า 7337 37 ก็ไม่ได้ดึงมานะคะ เอาตัวอื่นมาหมดเลย นะคะ แต่ว่า63 37 มาในตารางค่ะเพื่อนจ๋า37 มาที่ตารางเนาะแล้วก็เด่น 3 เข้า นะคะ ส่วน 26 นะคะ 26 มาในชุดรวมนะคะ เด่น 2 นะคะ 26 อันนี้หลุดนะคะเพื่อนพี่ใจไปหยิบผิดสูตรมาขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนจริงๆมันต้องได้เด่น 1 กับ 2 ค่ะ อันนี้ในตารางเนาะอันนี้ตารางค่ะ สามัคคี VIP ไปต่อสามัคคี VIP ผลที่ออก 727 57 นะคะ27 ก็มานะคะ27 มาในชุด รวมแล้วก็มาในเด่นวิ่งรูดนะคะ เข้าตรงๆ 27 เนาะ สำหรับ 57 นะคะ 57 ก็ไปอยู่ในตารางนะคะ 57 มา 2 รอบแล้วนะคะ 57 ตารางนะ โอเค ถ้าใครมีถนัดจับเป็นตารางก็จับตารางเพราะว่าพี่ใจดึงไปอยู่ตรงโน้นด้วยนะคะเพื่อนจะ สำหรับสตาร์ VIP รอบสุดท้ายนะคะ88581นะคะ มาใน85ด้วยนะคะ85 81นะพี่ใจทำลูกศรชี้ให้อยู่นะคะถ้าใครชอบ8เนาะ แล้วก็มันจะมี3กับ8เห็นไหม มาในตัว8นะคะ2เด้งเนาะ85กับ81นะคะเท่ากับได้2เด้งนะอันนี้ โอเคก็หวังว่าพี่น้อง FC จะโชคดีนะคะรอบนี้นะคะก็ยินดีด้วยสำหรับใครที่โชคดี ไปต่อของวันที่13กันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า พี่ใจก็อาจจะลงช้าให้นิดนึงนะคะก็แต่ก็ชัวร์ค่ะลงช้าแต่ชัวร์นะ เพราะว่า เด่นวิ่งรูดเนี่ยเข้าทุกวันนะคะมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะตัวเลขวันนี้ให้เด่นอยู่ที่0 2 3นะคะ3กับ8นะคะแล้วก็เด่นกำลังวันนะคะเด่นวิ่งกำลังวัน0 1 4นะคะเพื่อนเอาไปจับชุด กันได้นะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็สำหรับเด่นวิ่งรูดนะคะแยก 5ลาวให้นะคะลาวสตาร์ก็1กับ2 2ไปจับคู่กับ5ก็ได้นะเพราะว่า ของพี่ใจจะเป็นสูตรแบบนี้นะคะส่วนลาวสามัคคีนะคะ3กับ4นะคะ ใน4ตัวนี้อาจจะมา3ตัวหรือจับคู่กันได้นะคะ ลาว VIP 1กับ2นะคะสามัคคีก็คือ8กับ9แล้วก็เหมือนเดิมค่ะเลขตัวแทนกันนะ แล้วก็ลาวสตาร์นะคะ0กับ9 9กับ6อย่าลืมว่าเขามาด้วยกันได้นะคะตัวนี้ นะคะ อาจจะจับคู่ไขว้กันก็ได้หรือว่าจับคู่เป็น3ตัวในนี้นะพี่ใจก็จับเองแบบนี้3ตัวนะคะแต่ว่าไม่ได้จับให้ใครนะเพราะว่า ส่วนต่างพี่ใจจะ เอาไว้สำหรับซื้อขนมให้ไอ้ไข่นะคะเพื่อนจ๋า สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากช่องน้อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะคะพี่ใจไปช้าหาใครก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าบางทีมันก็มีงานอย่างอื่นแล้วก็ ไปช้าแต่ชัวร์นะคะเพื่อนจะพยายามไล่ไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันและตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ